สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ บอนหลากสีกันนะคะ แต่วันนี้บอนหลากสีที่เราจะทำเป็น เราจะใช้เป็นลูกปัดไม้นะคะ นี่นะคะ ลูกปัดไม้หลากสีแบบนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเบาๆหน่อยเนาะ นี่นะคะ บอนลูกปัดนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีลูกปัดไม้หลากสีนะคะ นี่นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 12 เม็ดนะคะ แล้วก็จะมีเอ็นนะคะ เอ็นไม่ยืดนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นเอ็นสีดำนะคะ เพื่อจะ ได้สาธิตให้เห็นกันชัดๆนะคะ แต่ถ้า ไปทำเราจะใช้เอ็นสีขาวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะพรางตา มันจะมองไม่เห็นเนาะ เวลา เอามาทำเป็นพวงกุญแจหรือเป็น ที่ห้อยโทรศัพท์ก็จะไม่เห็นเส้นเอ็นนะคะ ก็จะสวยขึ้นเนาะ แต่วันนี้เราเอาเส้นเอ็นสีดำมาทำเพื่อจะ ให้เห็นได้ชัดยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ เอ็น แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะ อันดับแรกเราก็จะตัดเส้นเอ็นออกมาเนาะ ให้มีความยาวสักประมาณ 50 เซนนะคะ ก็กะประมาณเอานะคะ นี่นะคะ ตัดออกมาแล้ว 50 เซนนะคะ ประมาณเนาะ เราก็จะเอาลูกปัดไม้นี่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะมาร้อย ครั้งแรกเราก็ร้อยเข้าไป 3 เม็ดก่อนนะคะ นี่นะคะ 3 เม็ด นี่นะคะแบบนี้ แล้วเม็ดที่ 4 เราก็จะร้อยต่างออกไปเนาะ เราก็จะร้อยส่วนทางกันนะคะ นี่นะคะ เราจะร้อยส่วนทางกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ เอา2เส้นนี้ มาจับไว้แบบนี้แล้วเราก็จะรูดให้มัน อยู่จุดกึ่งกลางเนาะ นี่มันจะได้เป็น อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วทั้งสองด้านเราก็หยิบลูกปัดมาร้อยเข้ากับ สองด้านนี้ข้างละเม็ดนะคะ นี่นะคะ ร้อยเข้าไปด้านละเม็ดแบบนี้ นี่นะคะ แล้วอีกเม็ดหนึ่งเราก็ร้อยสวนทางกันนะคะ นี่นะคะร้อยสวนทางกันแบบนี้แล้วเราก็ดึง ลูดแบบนี้ นี่นะคะ เราก็ร้อยข้างละเม็ดเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะร้อยเข้าไปข้างละเม็ด แล้วตรงกลาง เม็ดหนึ่งเราก็ร้อยส่วนทางกันเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะร้อยส่วนทางกันแบบนี้นะ เราก็จะรูด นี่นะคะแบบนี้ นี่นะคะถ้าเป็นเอ็นสีดำมันก็จะเห็นชัดนะคะ แต่ถ้าเราไปทำจริงๆเนาะเราก็ใช้เป็นเอ็นสีขาวนะคะมันจะได้ไม่เห็นเส้นเอ็นเนาะเวลาเราไปทำพวงกุญแจหรือ ที่ห้อยโทรศัพท์ก็จะสวยงามยิ่งขึ้นเนาะ นี่นะคะ เหลืออีก2เม็ดแล้วก็ร้อยไป ข้างละเม็ด นี่นะคะ2เม็ดสุดท้ายเราก็ร้อยไปข้างละเม็ดแบบนี้แล้วเราก็ เอาข้างล่างพลิกขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็จะร้อยส่วนทางกับเม็ดแรกนี่นะคะ เราก็เอาเม็ดแรกมา ร้อยส่วนทางกัน นี่นะคะ นี่นะคะเราร้อยส่วนทางกับเม็ดแรกแบบนี้แล้วเราก็จะดึงค่ะ นี่นะคะ ดึงมันก็จะเป็น เหมือนบอลเป็นเหมือนกลมๆแบบนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วมันก็จะมี ด้านข้างสองด้านนี้นะคะ มันจะเป็นเส้นเอ็นที่มัน ยังไม่ติดกันนี่นะคะแบบนี้นะคะที่มันเป็นอาๆอยู่เงี้ยค่ะมันจะเอ็นที่ยังไม่ได้ร้อยติดกันเนาะด้านข้าง ทั้งสองด้านเลยนะคะเราจะร้อย เอ็นให้มันติดกันเนาะ แล้วก็จับเอ็นไว้ด้วยไม่ให้มันลื่นหลุดเนาะ เราร้อยทีละด้านเนาะ นี่นะคะเราก็จะร้อยปิดมุม นี่นะคะร้อยไปแบบนี้เลยตามมันจะไปตามแนวของมันเลยนะคะ นี่ ระหว่างที่ร้อยเราก็ดึงเอ็นไปด้วยเนาะมันจะได้ไม่ลื่นหลุดนะคะ นี่นะคะ ปิดแล้ว แล้วกลับ ปิดหมดแล้วนะคะ แล้วมาด้านนี้เราก็ร้อยปิดมุมเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เราก็ใช้นิ้ว จับเส้นเอ็นไว้ไม่ให้ลื่นหลุดเนาะ ด้านนี้เราก็ร้อยปิดเหมือนกันเลย นี่นะคะ มันจะมี ช่วงที่มัน ไม่ติดกันเนาะ ด้านข้างเนาะ เราก็จะร้อยปิด นี่นะคะ นี่นะคะร้อยไปตามแนวของมันเลยเนาะ นี่นะคะ ปิดแล้ว ทั้งสองด้านปิดแล้วเรียบร้อย แล้วทีนี้เราก็ จะร้อยเส้นเอ็นให้มันมาชนกันเพื่อที่จะมัดนะคะ ร้อยไปด้านไหนก็ได้เนาะให้มันเส้นเอ็นทั้งสองด้านมันมาชนกันนะคะ เพื่อที่เราจะมัดเอ็นนะ นี่นะคะ เส้นเอ็นมาชนกันแล้ว เราก็ จะผูก มัดให้มันแน่นๆ นี่นะคะ ดึงให้มันแน่นๆแบบนี้เลย มัดสองรอบ นี่นะคะ ผูกให้มันแน่นๆ แล้วเราก็จะ เก็บปลายเส้นเอ็นเนาะ ร้อยไปอีก สักครั้งหนึ่งนะคะ อีกสักรอบหนึ่งเนาะ ร้อยไปด้านไหนก็ได้นะคะ ร้อยเก็บปลายนะ ครั้งสุดท้ายแล้วเราก็ กรรไกรมาตัด เส้นเอ็น ให้ ชิดลูกปัดเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว บอลลูกปัดไม้มันก็อาจจะเบาๆหน่อยเนาะ ไม่เหมือนบอลคริสตัลหรือบอลอะไรที่มันหนักๆมันก็จะดีกว่า แต่เราก็ ลองเอามาทำดูนะคะว่ามัน ก็อาจจะสวยต่างออกไปเนาะ ลองทำกันดูนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปเป็น ที่ห้อยโทรศัพท์ หรือเอาไปเป็นทำไปเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ นี่นะคะ บอลลูกปัดไม้ ถ้าเอาไปทำก็จะใช้เอ็นสีขาวนะคะ จะได้ไม่เห็น เส้นเอ็นชัดเนาะ อันนี้เราใช้เอ็นสีดำเพื่อให้เห็น ท่านผู้ชมเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ บอลลูกปัดไม้เสร็จแล้วเรียบร้อย ลองมาทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ